ถ้าอยากจะลากคอไอ้คมเลวทรามอย่างไอ้พวกเลี้ยงคำกองเนี่ย ต้องจับให้ได้คาหนังคาเขา
ฮัลโหล เออ ใช่ครับ
ผมขอตัวไปเข้าน้ำก่อนนะครับ ปวดท้องมากเลย
อืม ใช่ แล้วอย่าลืมจัดการที่ผมสั่งให้เรียบร้อยล่ะ เราอยู่ห่างกัน พี่เลยไม่ได้ดูแลปิ่นเท่าที่ควรนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ปิ่นดูแลตัวเองได้
ปิ่น พี่ไม่อยากให้ปิ่นสู้คนเดียว
กล้าดียังไงมาจับมือคุณปิ่นของฉันเนี่ย
ทั้งโดนยิง ทั้งโดนใส่ร้ายสารพัด พี่ไม่อยากให้ปิ่นเจอเรื่องร้ายๆคนเดียวอีกแล้ว ปิ่นแต่งงานกับพี่เถอะนะ
คุณปิ่นไม่แต่งงานกับแกหรอกเว้ยไอ้พี่เลว
ขอบคุณพี่นิมิตนะคะ ที่หวังดีแล้วก็รู้สึกดีกับปิ่น แต่ปิ่นคงแต่งงานกับพี่ไม่ได้
ทำไม
ปิ่นเคยบอกเรื่องนี้กับพี่นิมิตแล้วนี่คะ ปิ่นรู้สึกกับพี่นิมิตแค่พี่ชาย เลิกเสียเวลากับปิ่นเถอะค่ะ
ไม่ เวลาของพี่ พี่จะเสียให้ใครมันก็เรื่องของพี่ พี่จะไม่ยอมแพ้ พี่จะทำให้ปิ่นเปลี่ยนใจให้ได้
เฮ้ย
มายืนแอบดูอะไรตรงนี้เหรอจ๊ะ
เปล่าเปล่าไม่ได้แอบดูอะไร ฉันทำแหวนหายอ่ะก็เลยมาหานะจ๊ะ ไหนเนี่ย
จริงเหรอ
จริงสิจ๊ะ
ฉันจะฟ้อง
โอ้ย เงียบเงียบ
ทำแบบนี้ได้ไง ทั้งแอบดูนายหญิงทั้งปิดปากฉัน ฉันจะฟ้อง
โอ้ยได้สิได้สิได้โอ้ยพี่ขอโทษ แต่ว่าเอาไปฟ้องตอนนี้เนี่ย ก็ไม่มีหลักฐานแล้วนี่
ร้ายกาจ ที่ไปแอบดูนายหญิงกับคุณนิมิตก็เพราะว่าหึงละสิ อีกไม่นานเนี่ยทุกคนทั้งปางก็จะรู้ความจริง แล้วถ้านายหญิงรู้ขึ้นมาจะว่ายังไง จะยังอยากให้พี่อยู่ใกล้ๆแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ให้มันเป็นปัญหาของพี่เถอะ
แล้วปัญหาที่พี่โกหกทุกคน ปกปิดตัวตนจริงๆของพี่ล่ะ
ตัวจริงอะไร
ก็ตัวจริงที่ฉันเห็นในบัตรประชาชนของพี่ไง
อ๋อ อืม อืม อันไหนล่ะ ไอ้ที่เธอขโมยของพี่ไปเนี่ยเธอมั่นใจได้ยังไงว่า อันไหนเนี่ยมันเป็นของจริง
ก็แล้วถ้ามันไม่จริงอะทำไมตอนนั้นพี่ต้องกลัวว่าฉันจะเปิดโปงเรื่องนี้กับทุกคนด้วย
ก็ตอนนั้นพี่เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ๆยังไม่มีใครเชื่อใจพี่ พี่ไม่อยากมีปัญหากับใคร
แล้วถ้าเป็นตอนนี้ล่ะ ถ้าเกิดว่านายหญิงรู้ขึ้นมาว่าพี่ปลอมบัตรประชาชน คิดว่านายหญิงจะยังเชื่อใจพี่แบบนี้อยู่หรือเปล่า
แล้วจะเอาหลักฐานที่ไหนไปฟ้องนายหญิงล่ะ พูดลอยๆเฉยๆเนี่ยคงไม่มีใครเชื่อหรอกมั้ง
นี่พี่เป็นโจรหรือไงฮะทำไมต้องปลอมบัตรประชาชนหลายใบด้วย พี่เป็นใครกันแน่เนี่ยฮะ
พี่เป็นใครอ่ะ ลองทายสิ
ถึงฉันจะขู่เอาเงินจากพี่ไม่ได้ แต่ฉันก็ยังใช้ประโยชน์จากพี่ได้ก็แล้วกัน
เธอคือปิ่นไพรที่ใจงดงามฉันจะคอยอยู่ดูแลเธอ